สวัสดีครับเรียนตัวก็สู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมครับ add line ทักมาเลยลิงก์ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ10 990 เท่านั้น มาวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการท่องจำวิธีท่องจำที่ดีที่สุดที่กูเคยใช้มา โอเคไหม ท่องจำได้เร็ว ท่องจำได้เยอะ ท่องจำได้ถูกต้อง มีวิธีตามนี้ 5 step ทำตามกูได้เลย โอเค กูรู้ได้ยังไง กูเป็นคนที่ท่องเก่งมากนะครับ ผมบอกเลยว่ากูเป็นเหมือนยอตัวเองอะนะ แต่ก็ต้องใช่อ่ะ เพราะว่ากูท่องเก่งจริงๆนะครับ ข้อสอบภาษาอังกฤษบางสอบเนี่ย ตอนที่กูอยู่เยีย11นะครับ ตอนที่กูอยู่ประมาณม .4 ม .5 กูเข้าไปสอบโดยที่กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะ กูท่องเข้าไปทุกคำนะ ท่องเป็น paragraph เป็นร้อยร้อยร้อยหน้านะครับ ท่อง word by word นะครับ กูท่องแล้วก็จำแล้วก็เข้าไปตอบ โอเคไหมมันเป็นคำถามเกี่ยวกับ descriptive writing descriptive writing ก็คือแบบอธิบายว่าโต๊ะเป็นยังไง เตียงเป็นยังไง describe ป่าอะไรอย่างนี้ describe ของ กูท่องการ describe ของทุกทุกอย่างเข้าไป แล้วก็ไปเขียน โอเคไหมเพราะฉะนั้นวิธีท่องจำที่ดีที่สุดคืออะไรกูถึงรู้โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นพวกมึงเอาไปใช้แล้วก็จำเอาไปสอบโอเคไหมเป็นวิธีที่เร็วดีแล้วก็ง่ายที่สุด โอเค มา ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย 5 step 1 นะครับ ต้องคิดดีๆว่าอะไรจำอะไรไม่ต้องจำหลายคนบอกไอ้เหี้ยอะไร step 1เหี้ยอะไรเนี่ย ฟังนะครับ ฟังอันนี้สำคัญ บางคนที่ไปสอบเนี่ย บางทีแม่งไม่รู้เว้ยว่าอะไรต้องจำอะไรไม่ต้องจำนะเว้ย ลองคิดดูนะ บางคนไปท่อง formula ท่อง formula อยากไปจำ formula ฟิสิกส์ F เท่ากับ ma S เท่ากับ ut บวก1 2 at square มึงจะจำทำเหี้ยอะไรครับ พวก formula บอกเลยว่าไม่ต้องจำ ใช้บ่อยๆ ทำ past paper เยอะทำโจทย์ตะลุยโจทย์เยอะๆ มึงใช้บ่อยๆ เดี๋ยวมึงจำได้เอง มันเป็นการที่มึงจะต้องเอาสิ่งที่มึงจำไปใช้ เพราะฉะนั้นมึงอย่าจำพวกนั้น เห็นไหมท่องศัพท์นะสอบ IELTS บอกเขาเพราะพี่ท่องศัพท์หลายคำศัพท์มากที่จะไปสอบ IELTS reading ให้ได้คะแนนเยอะท่องทำเหี้ยอะไรไม่ต้องท่อง พวกนั้นใช้บ่อยๆ พยายามเข้าใจว่าวิธีใช้ มึงท่องไปแล้วมึงไม่รู้วิธีใช้ มึงก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่ดีนะครับ สิ่งที่ต้องท่องคืออะไร สิ่งที่ต้องท่องจริง ๆ แล้วคือ definition กับ explanation โอเคไหมคืออะไรวะ definition กับ explanation ยกตัวอย่างเช่น ใครที่ลง IELTS writing task 1ของผมนะครับ ผมจะมีประโยคไปให้เลยว่า ตึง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 ตามนี้มึงต้องท่องเข้าไป แล้วก็เอาพวกเหี้ยเนี่ยท่องไปทั้งประโยคไปจำแล้วก็เอาไปเขียนในข้อสอบ ถ้ามึงไปเขียนในข้อสอบเรียงตึ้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 งมึงจะได้คะแนนเยอะจะได้7โอเคไหม นี่คือสิ่งที่มึงต้องจำจริง ๆ นะครับจำ sentence นะ definition คืออะไร สมมติว่ามึงไปสอบฟิสิกส์นะครับ สอบฟิสิกส์มันจะมีคำ definition ที่มันถาม เช่น มันจะถามว่าrefraction คืออะไร reflection คืออะไร มึงก็ต้องไปเขียนว่า refraction กับ reflection คืออะไร ถ้ามึงไม่ท่องเข้าไป มึงจะตอบได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่มึงต้องจำ เข้าใจไหมมึงจะต้องดูดีๆว่าอะไรที่มึงต้องจำ อะไรที่มึงต้องทำโจทย์บ่อยๆ มึงถึงจะทำได้ มันสองอัน เห็นไหมอย่างแรก clarify ก่อนเลยว่าอะไรที่ต้องจำ โอเค พอมึงรู้แล้วว่าอะไรที่ต้องจำ ยกตัวอย่างเช่น IELTS Writing Task 1 นะครับ กูมีเขียนไปให้มึงเลยว่าอะไรที่มึงจะต้องจำบ้าง มี sentence ไหนบ้างที่มึงจะต้องจำ แล้วมึงเอาไปเขียนด้วยลายมือของตัวมึงเอง แล้วมึงเอาไปรวมกันไว้ step ที่ 2 เขียนด้วยลายมือของตัวเอง เห็นไหมนี่ลายมือกูทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่ต้องจำสำหรับกูนะครับ ตอนที่นั้นไปสอบภาษาอังกฤษ เห็นไหมทั้งปึงนี้ เขียนแล้วเก็บไว้ในที่ที่เดียว โอเคไหมสมองจะจำได้ต่อเมื่อมึงเก็บไว้ในที่ที่เดียว ไม่ใช่แบบมึงเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ 2 บรรทัดนะหนังสือเล่มนี้อีก 2 บรรทัด แล้วก็มี information ที่อะไรอีกเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่มึงไม่ต้องจำนะแต่มึงก็อยู่ในสมุดที่มึงเขียนเอาไว้นะแล้วสมุดมึงก็เยอะเหี้ยๆแล้วมึงไปจำได้ไง มึงจะต้องรวมไว้เลยว่านี่คือสิ่งที่มึงต้องจำนี่คือกระดาษที่มึงจะต้องจำทุกตัวหนังสือในกระดาษปึกนี้ เก็บไว้ในที่ที่เดียว โอเคไหมโอเคนะ นี่คือ step ที่ 2 เขียนด้วยลายมือของตัวมึงเอง ถ้ามึงไม่เขียนด้วยลายมือของตัวมึงเอง มึงจะจำไม่ได้ โอเคไหมมึงเขียนเข้าไปเลย เมื่อทำให้มึงคุ้นชินกับ content ตรงนี้ ถ้ามึงเขียนด้วยลายมือตัวเอง แล้วเก็บไว้ในที่ที่เดียว หนังสือทั้งหมด กระดาษทั้งหมดตรงนี้คือสิ่งที่มึงจะต้องจำเข้าไปในห้องสอบทุกตัว โอเค อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ step ที่ 3 step ที่ 3 คืออะไร <coughs> อันนี้นี่คือ writing task 1 นะที่กูต้องจำอันนี้คือเป็น map เป็น map นี่คือทุกอย่างที่กูต้องจำเกี่ยวกับ map ที่กูต้องจำเข้าไปสอบใน writing task 1 กูต้องจำทั้ง sentence paragraph paragraph ปึ๊ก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 เอาพวกนี้ไปต่อจิ๊กซอว์กันใน map นะครับอันนี้คือที่กูทำตอนสอบ IELTS ใช่ไหมมึงจะต้องจำอะไรบ้าง มึงจะต้องจำอะไรบ้าง อ่ะมึงก็ต้องจำทั้งหมดนี้ นี่คือกู store ไว้ในที่ที่เดียว step 3 คือการเอากระดาษเปล่าหนึ่งอันนะแต่กูทำให้ดูเลย เห็นไหมนะครับ นี่คือยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะ อันนี้คือ time นะเขียนหัวข้อไว้เลยว่าสิ่งที่ต้องจำเกี่ยวกับ time คืออะไร from 1999 to 2005 นะ during the 10 year period over the past 20 year between 1995 and 2005 นะครับ อันนี้คือ time phrase ที่ต้องจำเข้าไปไปต่อจิ๊กซอว์เป็น part ของจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของ writing task 1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะจำ4 phrase นี้ต้องทำยังไงนะ step ที่ 3 มึงก็ต้องมาเขียนในกระดาษเปล่าของมึงเดี๋ยวเขียนให้ดู เขียนว่า time โอเค เขียนสวยๆนะ นี่ครูยกเป็นตัวอย่าง แล้วเขียน 1 2 3 4 มันมีอยู่ 4 phrase ถูกไหม เขียนอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ โอเคไหม แล้วมึงก็ทำของทุกอันนะครับ ทุก phrase ทำแบบนี้ เขียนว่า time อ่ะ phrase location 1 2 3 4 เห็นไหม เป็นการเหมือนเป็นการสร้าง test ให้กับตัวเอง สร้างข้อสอบกับตัวเองว่ามึงจำได้ไหม โอเคไหมนี่คือสิ่งที่มึงต้องจำเอากระดาษเปล่ามาเยอะๆเขียนแล้ววางไว้นะครับ นี่คือ step 3โอเค step ที่ 4 มึงจะต้องท่องไอ้เหี้ยนี่ โดยการที่มึงจะต้องเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมานะครับ กระดาษอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมา แล้วเขียนคำที่มึงอยากท่อง phrase ที่มึงอยากท่องแล้วพูด ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากท่องเรื่องของ from อยากท่อง phrase ว่าgarden on the east side of the village were downsized to add additional resident นะครับ สมมติว่ากูอยากท่อง phrase นี้ word by word กูจะท่องไง กูจะเขียนอย่างนี้เลย เขียนไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ เพราะตอนที่เราเขียน เราเอาตามองนะครับ แล้วเราพูดไปด้วย มันจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดที่เรามีนะครับ ในการจำโอเคไหมเพราะฉะนั้นกูจะเขียนเลย เดี๋ยวตัวอย่างให้ดู Gardens on the east side of the village were downsized to add additional resident โอเคไหมนี่คือกูเขียนด้วย แล้วกูก็พูดไปด้วย แล้วกูก็ตามองไปด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุด ถ้ามึงอยากจะจำได้ คือมึงจะต้องเข้าใจว่าที่มึงพูดที่มึงท่องที่มึงเขียน คือแปลว่าอะไร ถ้ามึงไม่เข้าใจ มึงจะจำได้ยากขึ้น กูบอกเลยนะ อันเนี้ยกูเข้าใจว่ามันคือ garden สวนเนี่ย มันอยู่ทางฝั่งขวานะ ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านนะ <coughs> มันถูกลดลงไป ถูกลดไซส์ใช่ไหมเพื่อที่จะเพิ่มจำนวน resident ก็คือเพิ่มจำนวนบ้านเข้ามา เข้าใจ เข้าใจแล้วเนาะ โอเค อันนี้step 3เสร็จแล้วนะครับ step 4โทษที ลั่นลั่นลั่นโอเค สุดท้ายนะครับ เราทำแบบนี้ 3 ทีเห็นไหมเราทำอย่างนี้ 3 ทีนะ step 4นะ สุดท้ายเราเอาไป test กับสิ่งที่เราทำ test ขึ้นมา โอเค เราเอาสิ่งที่เรารู้ไป test กับสิ่งที่เราทำ test ขึ้นมา อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น มันก็จะมีอย่างนี้เยอะๆนะครับ เราจะแบ่งไปเลยว่านี่คือ map นะ ถ้าเป็น writing task 1 นะครับ ที่กูสอนเนี่ย เราจะต้องจำของ map 1 แผ่น bar graph 1 แผ่น line graph 1 แผ่นทำแยกกันไว้ โอเคไหมอ่ะ แล้วของ map เราก็เขียนไปเลย เราเห็นคำว่า time มี phrase อยู่ 4 อัน เราจำอะไรได้บ้างเขียนลงมาเลยตึ๊ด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 โอเค Phrase มีอะไรบ้างเตรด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 คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมึงจะจำได้ไม่หมดนะกูบอกเลยนะกูทำมาเยอะที่เหี้ยกูทำมาทุกวัน ตลอดตลอด 10 ปีที่ผ่านมาที่กูเรียนมา มึงจะจำได้แค่ 3 ข้อบางทีนะครับ สิ่งที่มึงต้องทำคือมึงจะต้องจับผิดว่าข้อไหนที่มึงจำไม่ได้ โอเค ข้อที่มึงจำไม่ได้ ให้มึงกลับไปทวนใหม่ แล้วก็กลับมา test ตัวเองใหม่ เป็น feedback เป็น feedback เป็น feedback โอเคไหมก่อนสอบ 3-4 วัน ถ้ามึงทำแบบนี้ มึงจะจำได้แบบเป๊ะๆแล้วมึงเข้าไปในห้องสอบ โดยที่มึงจำได้แบบ word by word โอเคไหมไม่ว่ามึงจะสอบภาษาอังกฤษ ไม่ว่ามึงจะสอบ econ สอบฟิสิกส์สอบเหี้ยอะไรก็ตามนะ นี่คือวิธีที่มึงสามารถเอาไปใช้ได้เลย โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้จบแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีส่งไปให้ญาติเพื่อนพ่อพี่ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ขอบคุณมาก 40,000 sub แล้วนะครับ กด subscribe กันไปนะครับ ข้อมูลดีๆอย่างนี้ productivity tips การตื่นเรียนนะครับ มีให้พวกมึงทุกวันนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผมนะครับ add ไลน์ทักมาเลย 990 ต่อ skill เท่านั้น โอเค เจอกันในไลน์นะจ๊ะ bye bye see you.